ครับสวัสดีทุกท่านครับวันนี้นะครับก็พบกับรายการนักลงทางมืออาชีพนะครับ ก็รายการที่จะนำพาทุกท่านนะครับมาดูการทำงานของนักลงทางนะครับแล้วก็การทำงานของเครื่องจักรนะครับ วิธีการทำงานการใช้ชีวิตของนักลงทางนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาพบกับจอสมนึกนะครับ หรือว่าผู้ช่วยสารวัตรงานประแจและเชื่อมรางนะครับ ขออนุญาตให้จอนะครับ ช่วยอธิบายภาพรวมนะครับของการดูแลรักษารถจรหนึ่งนะครับ หรือว่ารถเจียรางของเรานั่นเองครับ ภาพรวมของการรักษานะครับ ว่าเรามีการบำรุงรักษายังไงบ้างนะครับ แล้วก็ ก่อนที่จะนำออกไปใช้งานนะครับ บนทางเนี่ย เราควรจะเตรียมการอย่างไรบ้างครับขออนุญาตเชิญจอเลยครับ
ในในส่วนของการซ่อมบำรุงรถประจำวันนะครับ หลังจากการใช้งานที่เราได้ออกทำงาน ในทุกวัน ส่วนหลักๆก็จะมีสองส่วนนะครับ ส่วนที่เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในงานกัดผิวรางของ ชุด milling ที่เราต้องเปลี่ยนหัวกัดหัว cutter head นะครับ ทุกวัน และ หัว cutter head ก็จะมีทั้งหมดสองชุด ครับ แล้วก็ในส่วนของทางด้าน เกี่ยวกับด้านตัวรถและ การบำรุงซ่อมวาระประจำวันนี้ก็จะเป็นส่วนของ ในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ของ ของชุดเครื่องยนต์ที่ใช้ขับไฮดรอลิกกับเครื่องยนต์ที่ใช้ในการปั่นไฟที่ใช้ในระบบการทำงานของรถเจียราง หลักๆเลยการตรวจซ่อมวาระประจำวันก็จะเป็นตาม checklist ที่เรามีอยู่แล้วก็ตรวจเช็คน้ำมันเครื่อง น้ำมันดีเซล ระบบลม ระบบไฮดรอลิก แล้วก็จุดรั่วซึมต่างๆ ที่เราต้องเตรียมความพร้อมให้ พร้อมใช้งาน ในวันถัดไปของการทำงานครับ ส่วนในในส่วนของ ของการ
ครับครับก็จะมีขออนุญาตสอบ ครับก็เมื่อกี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของการดูแลรักษารถนะครับเดี๋ยวขออนุญาตสอบถามจอยนิดนึงครับในส่วนของการ การเตรียมการครับก่อนก่อนออกจากงานออกจากในย่านทางด่วนอย่างนี้นะครับไปทำงานเนี่ยเราต้องมีการเตรียมการอย่างไรบ้าง
ก็ในส่วนของการเตรียมการเบื้องต้นในการทำงานในแต่ละวันนะครับ เราก็มีการ ออก ตัวเลขในการทำงานในแต่ละตอนของในส่วนนะครับ ทุกวัน เราก็มีการประสานทางสถานี ใช้ระยะเวลาในการทำงานช่วงว่างเว้นจากตัวรถ ครั้งละ หกสิบ นาทีขึ้นไปนะครับ ในส่วนแรก ในส่วนของการปิดทางในการทำงานเบื้องต้น และส่วนของ การนำรถออกทำงานเราก็จะมี พนักงานที่เป็นการรถไฟในการขับเคลื่อนรถออกไปในการทำงาน
อ่าอย่างอย่างการทำงานนะครับจอครับก็คือหมายถึงว่าเราอ่าต้องมีความพร้อมยังไงบ้างอย่างเช่นเราต้องมีอ่าคนเนี่ยครับหรือว่านักบำรุงทางเนี่ยไปกับรถเนี่ยประมาณสักกี่ท่านได้ครับ
ในส่วนอัตรากำลังที่ใช้ในรถตอนนี้นะครับ เรามีทั้งหมด ทั้งหมด แปด คนนะครับ แปด คนหลักๆเลยนะครับ ที่ใช้ในการทำงาน ก็จะมีในส่วนของการ ขับเคลื่อน แล้วก็การ การ ทำงาน ที่ใช้ในการโอเปเรตนะครับ
ก็คือหมายถึงว่าทั้งแปดคนนี้ก็คือทั้งอ่าขับรถอ่าทำงานแล้วก็ซ่อมด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็คือเป็นทั้งทำทั้งหมดเลยนะครับก็ก็จะเป็นทั้งแปดท่านนี้นะครับแล้วก็บวกด้วยจอนะครับซึ่งเป็นคนควบคุมนะครับควบคุมรถ แล้วก็อย่างอย่างปัญหาอุปสรรคครับปัจจุบันครับปัญหาอุปสรรคของการทำงานของรถเจียรางนะครับอย่างอย่างที่จอได้ดูแลมานะครับ มีปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างนะครับ
ปัญหาเบื้องต้นเลยก็เกี่ยวกับสภาพอากาศนะครับ ในประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างจะมีอุณหภูมิความร้อนในเวลาทำงานช่วงกลางวันเนี่ยสูง ก็รถที่เราใช้ในปัจจุบันเนี่ยเป็นรถที่มานำเข้ามาจากทางยุโรปนะครับ ก็จะมีปัญหาเรื่องความร้อนในการทำงาน เวลาทำงานก็ต้องมีการตรวจเช็คเรื่องอุณหภูมิตลอดเวลา ทั้งอุณหภูมิน้ำ น้ำหล่อเย็น และก็น้ำมันไฮดรอลิก ก็จะต้องให้เกินมาตรฐานที่ทาง เครื่องมือวัดได้ทำการตรวจวัดไว้
ก็อย่างที่ทุกท่านได้รับชมไปนะครับ ก็การทำงานของรถเจียรางเนี่ยก็ค่อนข้างจะมีความซับซ้อนอยู่พอสมควรนะครับ ทั้งการดูแลรักษาประจำวันนะครับ แล้วก็ทั้งการ หลังจากดูแลรักษาประจำวันแล้วนะครับ ยังมีดูแลรักษาประจำสัปดาห์ประจำเดือนประจำสามเดือนหนึ่งปีนะครับ ซึ่งเป็นวาระนะครับ แล้วก็ยังมีการเตรียมการก่อนออกหน้างานอีกนะครับ ซึ่งก็ต้องใช้ช่างหรือว่า ผู้เชี่ยวชาญนะครับ ในการที่จะดูแลแล้วก็การนำรถออกไปนะครับ อย่างจอในการบริหารของตัวรถนะครับ ก็มีความสำคัญนะครับ อันนี้นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับของการทำงานของรถเจียรางนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าทุกท่านนะครับ ทั้งจอแล้วก็ทั้งทีมงานนะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ที่จะทำให้ ขบวนรถไฟนะครับ สามารถแล่นนะครับ ผ่านเส้นทางไปได้นะครับ แล้วก็แล้วก็ผู้โดยสารนะครับ สามารถที่จะนั่งขบวนรถไฟนะครับ ได้สะดวกสบายนะครับ ก็มีรางเมื่อมีการผ่านการเจียร์การมิลลิ่งไปนะครับ ก็จะมีความราบเรียบนะครับ ผู้โดยสารก็นั่งรถไฟได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็เป็นไปตามนโยบายของการรถไฟนะครับ ที่เราเน้นมุ่งเน้นนะครับ การให้บริการนะครับ แล้วก็ถือได้ว่านะครับชุดการทำงานของรถเจียรางนะครับ หรือว่าจรหนึ่งนะครับ รวมทั้งตัวเองด้วยเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้ปิดทองหลังพระนะครับ ถือว่าเป็นพระเอกหลังจอนะครับ แต่วันนี้ก็คือมาออกหน้าจอแล้วนะครับ ก็ก็ต้องขอบคุณจอมากๆเลยครับผมครับ ขอบคุณมากๆครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้นะครับพบกับเรานะครับ รายการนักบำรุงทางมืออาชีพนะครับ เป็นรายการหนึ่งนะครับ ของฝ่ายการช่างโยธานะครับ การรถไฟประเทศไทยนะครับ ซึ่งทำขึ้นมาเพื่อจะให้ความรู้นะครับ เกี่ยวกับการทำงานของฝ่ายการช่างโยธา เกี่ยวกับงานบำรุงทาง แล้วก็เครื่องจักรบำรุงทางต่างๆนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเรานะครับพามาพบกับการทำงานของรถจรหนึ่งนะครับ หรือว่ารถเจียรางที่เราเรียกกันเล่นๆนะครับ แต่จริงๆก็คือจะเป็นรถที่ทำการ milling ราง หรือว่าเป็นการกัดกัดผิวรางนะครับ เนื่องจากว่าปัญหาของสภาพทางปัจจุบันนะครับ สภาพรางของทางปัจจุบันเนี่ยในเส้นทางสายใต้เนี่ยเรามีการวางรางอยู่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับ ซึ่งสภาพทางเมื่อขบวนรถวิ่งไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะส่งผลให้เกิดการทำลายสภาพทางนะครับ เนื่องจากมันมีน้ำหนักของขบวนรถนะครับ ส่งผลให้รางเนี่ยเกิดเป็นแผลนะครับ แผลต่างๆ อย่างเช่นแผลสันรางเป็นคลื่นหรือ corrugation นะครับ หรือว่าแผลเป็นร่องหลุมเป็นสปอตต่างๆนะครับ ตัวนี้นะครับก็ การแก้ไขแผลสันรางตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการในการแก้โดยใช้รถตัวรถจรหนึ่งนะครับ หรือว่ารถ milling ของเรานะครับ ซึ่ง milling เนี่ยก็จะก็รถจรหนึ่งนะครับ จะประกอบไปด้วยการทำงานสองฟังก์ชันหลักก็คือการ milling ราง หรือว่าการกัดรางผิวรางออกนะครับ แล้วก็การเจียรางนะครับ เดี๋ยวในส่วนของการทำของการทำงานนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตให้รับพี่พีนะครับช่วยอธิบายเกี่ยวกับการทำงานของตัวรถนะครับ เป็นการทำงานประจำวัน ตั้งแต่การตรวจสอบรถตอนเช้านะครับ ตรวจสอบเป็น daily นะครับ ตรวจสอบเป็น weekly monthly แล้วก็วาระสามเดือน วาระหนึ่งปีนะครับ ว่าทำยังไงบ้าง แล้วก็เจ้าตัวรถนะครับ มันมีส่วนประกอบอะไรบ้างนะครับ แต่ละส่วนนะครับ ตั้งแต่ cab หน้าไปจนถึง cab หลังที่เป็นหัวรถบรรทุกนะครับ เหมือนที่เราเห็นกันจากภาพด้านหลังนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตเชิญพี่พีนะครับผมอ่า
อ่าสวัสดีครับผมผมตอนนี้นะครับผมอ่าแนะนำส่วนแรกนะครับก็คือจอร้อนหนึ่งก็คือ แท็บแรกนะครับก็คืออันนี้เรียกว่าแท็บที่หนึ่งนะครับจะเป็นแท็บควบคุมการทำงานทั้งหมดนะครับก็คือขับเคลื่อนแล้วก็ milling ด้วยครับจะเป็นอยู่ในแท็บนี้นะครับผม ส่วนที่สองก็จะเป็นชุดเอ่อเป็น generator นะครับของตัวรถนะครับตัว ตัวปั่นไฟของตัวรถ ของทั้งระบบไฟทั้งหมดเลยนะครับผมส่วนที่สามก็จะเป็น อ่าหัวเครื่องยนต์ แมนนะครับผม อ่าตัวนั้นจะไว้ใช้อ่าปั่นไฮดรอลิกแล้วก็ใช้ขับเคลื่อนนะครับผมเพื่อจ่ายไฮดรอลิก ทั้งระบบนะครับผม
ครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราพามาดูแต่ละส่วนกันเลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาต
ครับผมส่วนนี้จะเป็นชุดขับเคลื่อนนะครับคือชุดล้อของรถเจียรางนะครับผมการเช็ครายวันของแต่ละวันก็คือการเราจะมาเช็คเบรกแต่ละวันนะครับว่า มีความพร้อมมีจุดรั่วซึมตรงไหนหรือเปล่าครับเช็คเบรกเช็คจุดรั่วต่างๆครับผม อ่าคือการเช็ครายวันของชุดขับเคลื่อนล้อครับผม ส่วนรายรายสัปดาห์รายเดือนนะครับเราก็จะไปเช็คพวกน็อตต่างๆ ของตัวตัวล้อครับเพราะว่า ในการเช็ค torque ของตัวล้อทั้งหมดนะครับผมรายสัปเดือนก็เหมือนกันนะครับรายเช็ค
ก็อย่างครับครับแล้วพี่ๆครับอย่างรถตัวนี้ครับมันทำมาทำงานประกอบด้วยกี่ฟังก์ชันนะครับ ก็คืออย่างเช่นเป็นฟังก์ชันที่ใช้ตัวไฮดรอลิกเป็นตัวขับล้อฟังก์ชัน pneumatic ใช่ไหมครับ
ส่วนใหญ่ขับเคลื่อนก็จะเป็นไฮดรอลิกอะครับผมในการขับเคลื่อน ประกอบด้วยเอ่อจะมีชุดเกียร์ของตัวขับเคลื่อนอยู่ครับผม ตัวชุดเกียร์นี่จะเป็นตีสองอ่าสองการทำงานคือ ทำงานแบบขับเคลื่อนกับอ่าระบบทำงานนะครับผมโดยการเปลี่ยนเปลี่ยนเกียร์ก็อยู่ตรงชุดบล็อกเกียร์นี่ครับ แต่ละเพลาก็จะ แยกชุดกันนะครับผม
ก็เสริมนิดนึงนะครับอย่างอย่างชุดเพลานะครับ อย่างที่พี่เขาอธิบายก็คือแล้วเมื่อกี้ก็คือตรงนี้จะเป็นชุดเพลาละชุดเพลาที่หนึ่งนะครับ ที่เป็น หนึ่ง แอล ตัวนี้นะครับ ชุดเพลาที่สอง สอง แอล แล้วก็ สาม แอล แล้วก็ สี่ แอล นะครับตัวนี้จะจะมีอยู่สี่ชุดเพลาล้อนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ตัวเบรกนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะเป็นดิสเบรกนะครับเป็นดิสเบรกที่เห็นจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ เป็นดิสเบรกก็จะใช้ตัวไฮดรอลิกนะครับส่งกำลังมาที่ขึ้นมาที่ตัวตัวกระบอกนะครับ แล้วก็เบรก ก็จะควบคุมสั่งการโดยตรง cabin หนึ่งใช่ไหมครับอ่าครับผมครับ
ใช่ครับผม
เดี๋ยว ฉะนั้นเดี๋ยวมาจุดที่สองแล้วนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตให้ทางพี่ทีนะครับแนะนำตรงเครื่องยนต์นะครับ
ส่วนห้องนี้นะครับจะเป็นห้อง generator นะครับผมจะประกอบด้วยสองส่วนนะครับก็คือจะมีเครื่องยนต์ generator นะครับ ส่วนส่วนห้องนี้นะครับจะเป็นห้อง generator นะครับผมเป็นเอ่อเป็นห้องระบบจ่ายไฟครับผลิต ผลิตไฟฟ้าครับของตัวรถนะครับผมก็จะประกอบด้วยเครื่อง generator ครับผมแล้วก็ มีคอมเพรสเซอร์แอร์นะครับคือปั๊มลมของทั้งรถนะครับผมจะอยู่ในห้องนี้หมดเลย ระบบจาระบีทั้งหมดก็จะอยู่ในโซนนี้หมดเลยครับห้องนี้เป็นตัวเติมจาระบีอะไรก็อยู่ในห้องนี้ครับ ห้องต่อไปก็เป็นท่อดูดห้องดูดนะครับผมเป็นท่อดูด
ก็เดี๋ยวมาเสริมนิดนึงครับตรงเมื่อกี้ตรงจระบีครับตรงจระบีเนี่ยก็จะสัมพันธ์กับการทำงานด้านล่างนะครับ ก็อย่างที่พี่ทีเคยแจ้งไว้นะครับ ก็คือตัวจระบีเนี่ยก็คือจะมาหล่อลื่นเวลาเรา ใช้ตัว cutter head นะครับ เป็นตัวกัดรางนะครับ ก็จะช่วยให้เม็ดมีดนะครับ ไม่เสียหายเร็วนะครับ ช่วยหล่อหล่อลื่น แล้วก็ข้างบนก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆนะครับ เป็นหม้อเป็นหม้อกรองต่างๆนะครับแล้วก็เป็นตัว น้ำมันจระบีนะครับที่จะก่อที่ลงมาลงชุดด้านล่างนี้นะครับต่อไปก็จะเป็นชุดของตัว cutter head นะครับ หรือว่าตัวกัดรางนะครับ จะเป็นเม็ดมีดนะครับ จะเป็นครบเป็นมีดสี่คมตัดกับแปดกับแปดคมตัด แล้วก็จะเป็นชุด grinding wheel นะครับ เดี๋ยวในส่วนรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตให้พี่ทีต่อนะครับ ครับก็ตัวชุดการทำงานนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยชุด milling นะครับ หรือหรือว่าตัว milling นะครับ แล้วก็ชุด grinding นะครับ โดยที่การการทำงานการเจียรางของเราเนี่ยจริงๆ หลักหลักการก็คือเราจะต้อง milling รางหรือว่าเราต้องกัดรางก่อนนะครับ ก็จะเป็นชุดชุดด้านหน้านี้นะครับ แล้วก็จากนั้นเนี่ยตัว grinding wheel นะครับหรือตัวนี้ครับเป็นเป็นตัวเจียรางนะครับ เพื่อเนื่องจากการกัดรางเนี่ยมันจะเกิด รางเนี่ยจะเกิดเป็นเหลี่ยมแล้วเป็นมุมนะครับ ตามเม็ดมีดนะครับ เราก็ต้องเอาตัว grinding wheel เนี่ยมาเจียรางนะครับ เพื่อให้อ่ารางมันเรียบนะครับ เหมือนกับเรากลึงเหล็กนะครับ เราก็ต้อง กลึงเสร็จก็ต้องมีการเจียปรับแต่งผิวนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวให้ครับพี่พีต่อเลยครับ
ส่วนชุดนี้นะครับเป็นชุด milling รางนะครับผมก็คือเป็นอ่าจะมี แปดคมมีดนะครับ ก็คือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่คมมีดนะครับผม เอ้ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกคมมีดนะครับครับ แล้วก็ ส่วนสี่คมตัดก็จะมีสี่สิบสี่คมมีดนะครับรวมกันจะเป็นสองร้อยยี่สิบคมมีดในหัวนี้นะครับหนึ่งหัว การบำรุงรักษาเราก็จะเช็คจุดไฮดรอลิกรั่วต่างๆนะครับผมแล้วก็รายวันก็เราก็ทำการเปลี่ยนคมมีดต่างๆในการใช้งานนะครับ ให้พร้อมใช้งานสำหรับรายวัน ในงานทำงานทุกครั้งนะครับ
อย่างตัวเม็ดมีดนะครับ ก็อย่างอย่างอย่างที่เห็นอยู่นะครับ ก็จะมีกั้นนะครับทำการเกลี่ยนะครับ ตัวเม็ดมีด นะครับ ก็จะเป็นรายวันเป็น daily ทุกทุกทุกวันนะครับ แล้วก็มีระบบตัวระบบไฟฟ้าระบบ pneumatic เรื่องลมต่างๆนะครับ แล้วก็มีตัว ตัวไกด์นะครับตัว
ใช่ครับตัวนี้
นะครับ เป็นตัวไกด์รางนะครับ ไกด์รางเพื่อให้สามารถเจียให้มันได้โปรไฟล์นะครับ
ไป
แล้วก็ตัวนี้สามารถปรับระยะได้ด้วยใช่ไหม ปรับได้ด้วย ปรับระยะขาเข้าออก
ได้ครับตัวนี้สามารถห่างออกได้ครับผมขยายได้
เดี๋ยวมาต่อที่ชุด grinding wheel เลยก็ได้ครับ ครับลองครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับพี่
ครับผมส่วน ด้านนี้นะครับชุดนี้จะเป็นชุด grinding นะครับผมก็จะประกอบเอ่อตัวนี้จะเป็นตัวล้อ grinding นะครับผม ล้อ grinding ก็จะมีขนาด อ่า diameter ทั้งหมดนะครับห้าเก้าห้านะครับผมหรือหกร้อยมิลนะครับผม เช็คเช็ครายวันก็คือการเช็คก็คืออ่าเช็คตัว torque ทั้งหมดนะครับว่า แม่นหรือเปล่าเช็คน็อตทั้งหมดนะครับของรายวันนะครับผมเป่าทำความสะอาด ทั้งท่ออยู่แล้วก็ผงเหล็กผงเกียร์ครับผมจะอยู่ไหมครับผม
ก็คือตัวนี้นะครับ เมื่อเราทำการ milling นะครับ ตัวที่เรา milling นะครับ ตัวเศษของ milling ตัวนี้ครับจะไปทางไหน
อยู่นี่ครับ
อ๋อครับ แล้วก็ตัวตัว grinding ด้วยนะครับ ก็คือจะจะผ่านผ่านท่อนี้ครับใช่ครับทั้งสองชุดนะครับ
อันนี้จะเป็นท่อท่อ
อ๋อครับ
จะแบ่งแยก
ครับครับอ๋อจะแยกก็คือจะแยกท่อนะครับ ก็คืออย่างเป็นเป็นเศษที่เรากัดรางนะครับ ก็ตัวเม็ดนะครับ ก็จะผ่านบริเวณท่อนี้แล้วขึ้นไปเก็บนะครับนะครับ ส่วนตัว grinding wheel นะครับเวลาเราเจียรางนะครับ ก็คือจะผ่านด้านท่อด้านนี้นะครับ ก็ด้านบนนี้นะครับก็เป็นจะเป็นที่เก็บนะครับ เป็นเศษการ การกัดรางนะครับ แล้วก็เจียรางนะครับ ก็จะมีทั้งทั้งเศษที่เป็นผง แล้วก็เศษที่เป็น เป็นเม็ดนะครับอยู่ด้านบนนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูการทำงานในของชุดที่สามนะครับ
อ่าเมื่อพูดถึง ส่วนนี้นะครับคือส่วนหัวทักหรือหัวรถบรรทุกนะครับผมก็คือจะเป็นตัว อ่าส่วนควบคุมของไฮดรอลิกทั้งหมดนะครับผมก็จะมีถังไฮดรอลิกนะครับผมถังเก็บไฮดรอลิกแล้วก็มีปั๊มครับปั๊มไฮดรอลิกที่อยู่ส่วนนี้นะครับผม ส่วนการเช็ครายวันของเครื่องแมนนะครับเครื่องหรือหัวรถบรรทุกนะครับเราก็เช็คน้ำมันเครื่องเอ่อแล้วก็พวกน้ำมันหล่อเย็นต่างๆครับจุดรั่วต่างๆของรถนะครับผม
ก็อันนี้นะครับก็จะเป็นภาพรวมนะครับของตัวรถเจียรางนะครับ ในส่วนของการดูแลรักษานะครับ แล้วก็ชิ้นส่วนต่างๆนะครับ อันนี้ก็ต้องขอบคุณเราพี่ๆต้องขอบคุณเราพี่พีมากนะครับพี่พีก็จะเป็นเจ้าหน้าที่เป็นช่างนะครับ ประจำรถที่นี่นะครับ ก็ คนที่เห็นคลิปนี้นะครับผ่านไปผ่านมาก็แวะทักทายกับพี่พีได้นะครับครับขอบคุณพี่พีมากครับครับ